ตั้งแต่ลูกสาวเกิดมายังไม่เคยเจอหน้าเลยครับผม
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน
สมัยนั้นผมอายุ 17 ปี ผมเป็นแดนเซอร์ครับ เป็นแดนเซอร์แล้วก็เต้นคาบาเร่โชว์ครับ
เหมือนวัว
อยู่ซอยบุปผาสวรรค์ แล้วก็ซอยจรัญสนิทวงศ์29 ครับ เต้นให้กับนักร้องแผ่นเสียงต่างๆครับ แล้วก็โชว์คาบาเร่ตามคาเฟ่ต่างๆในกรุงเทพมหานครครับผม ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นแล้วก็ รู้จักผู้หญิงคนหนึ่งครับ ชื่อจัน แล้วเราก็ใช้ชีวิต ร่วมกันพักหนึ่งแล้วก็มีน้องขึ้นมา พอท้องสักพักเราก็ออกมาเช่าหออยู่ด้วยกันแล้วผมก็ไปไปมามาระหว่างหอกับ ออฟฟิศของ คณะแดนเซอร์ครับ
ครับ
ไปไปมามา มันมีจังหวะ ที่ทำให้เราสองคน ได้แยกกัน ซึ่งขณะนั้น ท้อง โตขึ้นโตขึ้นเริ่มจะคลอดแล้วครับ แล้วเขาก็ได้ชวนผม ให้ออกจากการเป็นแดนเซอร์แล้วก็ไปอยู่ที่บ้าน
ที่บ้านคือพะเยา
ที่จังหวัดชัยภูมิ
อ๋อบ้านเขาบ้านฝ่ายหญิง
ครับแล้วเขาซึ่งคุยกับทางญาติพี่น้องเขาทางนู้นไว้แล้ว แล้วส่วนตัวผมก็ยังชอบสนุกอยู่ครับ
อ่า
ด้วยวัยที่เด็ก 17-18 นะครับผม
อ่า
ชะตาแกล้งจนอ่อนล้า เหตุผ่านมาสุดใจฝืนโอ้อดีต
มีเหตุการณ์หนึ่งทำให้เราสองคน
อยากย้อนคืนแก้ไขก็ไร้ทาง
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาทำให้เราไม่ได้เจอกันอีกเลย
คือ
ขอเพียงสักครั้งได้พบเจอ
คือ ตอนนั้นผมเป็นแดนเซอร์
บางคนที่ใจ
จะวิ่งไปทัวร์คอนเสิร์ตกับคุณแม่บานเย็นลากแก่น
อืม
ที่แถวอีสาน
ฉันยังรักยังหวาน
ครับ เขาก็ให้ผมเลือกระหว่าง เขากับงานที่ผมทำอยู่ปัจจุบัน ซึ่งสมัยนั้นผมไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วครับก็ด้วยความที่เราสนุกไม่เหมือนสมัยนี้ครับ
อืม
แล้วผมก็ไป ผมเลือกที่จะไป ทัวร์คอนเสิร์ต มีอยู่วันหนึ่งผม ฝัน เหมือนคล้ายกับเรื่องจริงเลยครับฝันว่าได้พบกับลูกสาว ครับ ฝันได้เจอกับลูกสาว
ในฝันคุยกันไหม
ได้คุยกันครับ ผมไม่แน่ใจว่าหน้าตาที่ผมฝันนั้นก็ เป็นลูกผมหรือไม่ ครับก็ได้คุยกันบอกว่า พ่อหายไปไหนมา ครับทำไมไม่ ติดต่อมาหาลูกเลยอะไรเงี้ยครับ ผมผิดมาตลอด รู้สึกผิดมาตลอดครับ แล้วผมก็อยากรู้ว่า ตอนนี้ ลูกสาวผมหน้าตาเป็นยังไง สบายดีไหม จำนามสกุลเขาได้ว่าชื่อ นามสกุลวิรุณหุยฮะเป็นคนจังหวัดชัยภูมิ ครับผม อำเภอหนองบัวแดง ครับ แล้วก็หมู่บ้านไม่แน่ใจครับหมู่บ้านไม่แน่ใจ แน่นอนฮะ อยากให้ทาง ลูก ให้อภัย แล้วก็ สังคมให้อภัย
สวัสดีครับพอดีผมมาทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกันครับพี่แล้วได้ข้อมูลมาว่าเบาะแสเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่หมู่ 6ครับผม
หมู่ 6ตำบลทรัพย์สมบูรณ์บ้านซำไผ่
ใช่ ใช่
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เขียวบ้านอะไรนะครับ
เขียว บ้านซำไผ่ครับออกจากถนนเนี่ยครับ
ซับไผ่
บ้านซำไผ่
ซัมไผ่
เอ้เมื่อกี้ผู้ใหญ่บ้านแกก็อยู่นี่นะ
เอ้า
แกประชุมแกออกไปเมื่อกี้ผู้ใหญ่บ้านถ้าทางเส้นทางที่จะไปนะครับก็คือ
อ๋อ ครับ
วิ่งตามถนน229ไปเส้นนี้นะครับ
ครับ
ประมาณ2 กิโลเมตร บ้านซำไผ่จะอยู่ซ้ายมือ
ขอโทษนะจ้า บ้านผู้ใหญ่ไปทางใดจ้า ผู้ใหญ่เขียวแม่ ในพูนไกลบ่ <laughs> สวัสดีครับ หนูมาหาผู้ใหญ่เขียวจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่ หนู
ว่า
เล่าอย่างนี้ก่อนหนูมาจากรายการตามหาคนพลัดพรากจากกัน
อ๋อ
มีพ่อเขาร้องเรียนมาหาหนูว่าให้ช่วยตามหาลูกสาวให้หน่อย เบื้องต้นหนูเช็คมา
โอ้ครับ
แม่เขาอ่ะชื่อ จันมาลีวิรุณหุย อยู่ที่บ้านหมู่เอ้ยอยู่ที่บ้านเลขที่9หมู่6
บ้าน
บ้านใคร
บ้านผู้ใหญ่เก่า
ผู้ใหญ่เก่า
อืม
ผู้ใหญ่อะไรฮะ
ผู้ใหญ่
ผู้ใดพอเว้น
ประมุขพงไพร
ผู้ใหญ่ประมุขพงไพร
ผู้ใดพอเว้น
แม่ชื่อจันใช่ไหม
อืมใช่เขาบอกว่าชื่อจัน
ใช่
โอ้
ชื่อจันวิรุณหุย
จันไหม
ใช่ไหมชื่อเล่นชื่อจัน
อายุประมาณเท่าไหร่
จันเมย
อายุเท่าไหร่คนเนี้ย
จันอัน
วิรุณ
โอ้เขาก็บ่อยู่นี่
ฮะ
แต่ว่าเขาบ่อยู่นี่ดอกคนเนี่ยมันบอก
เขาบ่อยู่นี่เด้เขาอยู่กรุงเทพหลายปีแล้ว
ฮะ
คนชื่อจันเนี่ย
เออ
เออ
ตอนนั้นเขาหนีจากแฟนมาติหนีจากแฟนมาก็เลยมาอยู่นี่มาคลอดลูกอยู่นี่
อ๋อ น่าจะคนนี้แหละ แล้วก็ตอนนี้เขาอยู่ไหนอะครับ
ตาก็บ่รู้คือกันว่าตอนนี้เขาอยู่จั่งใดบ่รู้